ประชาชนนั่นแหละใช้หนี้ต่อไป นี่คือข้อคิด จึงบอกว่า บัตรเครดิต 50,000 บาทต่อหนึ่งครัวเรือนนี่มันเป็นการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ชัดเจนนะครับ จึงแจ้งให้พี่น้องประชาชนแฟนเพจ ได้รับฟัง แล้วก็เก็บไปคิด ครั้งแรกผมคาดคะเนว่า ปลายเดือนธันวานี้จะต้องยุบสภาแน่นอน แต่นักวิชาการก็คาดเดาไปจนถึง มกราบ้างมีนาบ้างเมษาบ้างเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่ ปลายปีนี้แน่นอนนะฮะเดือนธันวานี้แต่ไม่รู้วันไหน ทำไมผมยังยืนยันแบบนั้น สภาล่ม ฝ่ายรัฐบาลไม่ยอมเข้าไปประชุม สาเหตุ มันแบ่งปันกันไม่ทั่วถึง มันหลายพรรคหลายนาย นะครับ มันเลยแบ่งกันไม่ทั่วถึง นายนั้นจะเอาอย่างนี้นายนี้จะเอาอย่างนั้นนะครับ มันแจกกล้วยกันไม่ทั่วถึง พอไม่ทั่วถึงมาปุ๊บ มันก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งในลักษณะนั้นนะครับ ผมจึงเรียนมาให้พี่น้องประชาชน ได้รับทราบโครงการบัตรเครดิต1ครัวเรือน 50,000 บาท แล้วก็1ตำบลเท่าไหร่นะ
20 ล้านอ่ะตำบลหนึ่ง 20 ล้านตำบลมีกี่ครัวเรือนอะ
1 ตำบล 20 ล้าน นั่นแหละอันนั้น ไอ้ตำบลน่ะมันเป็นภาพรวมเป็นการหลอกล่อเพื่อหลบหลีกด้านกฎหมายนะครับ แต่ไอ้ตัวผิดตรงๆก็คือครัวเรือนละ 50,000 นี่แหละ ตัวนี้ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเต็มๆ แต่ถ้าแจกก่อนเลือกตั้ง ก็เป็นการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะ แต่ถ้าแจกช่วงระหว่างเลือกตั้ง ก็ผิดเหมือนกันเป็นการซื้อสิทธิ์ขายเสียง แต่ถ้าแจกหลังเลือกตั้งสิ นั่นก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะมันจะไปตรวจสอบสำมะโนครัว หมายเลข5ตัว ว่ามันไปอยู่ตรงไหนบ้างมีใครมากาบ้างในลักษณะนั้น นะครับก็อาจจะ มีวิธีตรวจสอบในลักษณะนั้น ก็พี่น้องประชาชนคิดเอาว่าจะกิน 50,000 เดือนเดียวหรือจะ เลือกมันมาให้มันกินยาวเหยียดไป ชั่วลูกชั่วหลานเราก็แล้วแต่พี่น้อง หัวลำโพง วันที่23นี้ก็ ปิดเป็นทางการ ก็รอดูว่า นายศักดิ์สยาม จะทำประชามติหรือ สอบให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นหรือเปล่า ว่าเหมาะสมในการขาย 14,000 ล้านหรือไม่ ผมเองก็ประกาศขายนะทุ่งศรีเมืองอุดรนะครับ ถ้าใครซื้อ ก็ติดต่อผมได้เพราะผมเกิดที่อุดรนะครับ ทุ่งศรีเมืองอุดร ต้องรีบขายเหมือนกันนะครับถ้าไม่ขายเดี๋ยวเผด็จการมันขายหมด อีกหน่อยมันขายท้องสนามหลวงแล้วนะครับหัวลำโพงจบแล้วเงินหมด เดี๋ยวมันขายท้องสนามหลวง เป็นที่ต่อไป ย้ายมามุมนั้นแดดไล่แล้ว
รถเลี้ยวไม่ใช่เหรอ
รถเลี้ยวมันก็พ้น หัวมุมตรงนั้นมันพ้น โอ้ย เดี๋ยว ลุงศักดินาขอ รวบรวมกระดูก ที่มันแตกกระจาย
งานคลิปเหรอ
แล้วก็ค่อยๆลุก ปวดตัว ย้ายมามุมนี้ ผู้ต้องหาก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไม่มีโซฟานั่งดีๆนะครับ มีพื้นถนนนี่แหละนั่ง ตรงนี้เย็น โอ้ย ขอบคุณ40ท่าน ช่องกระเทยแม่ลูกอ่อน ขอบคุณ18ท่านอันน้อยนิดของช่องศักดินาเสื้อแดง